เกมต่อไปเยือนวูฟวูฟก็ อ่าเป็นทีมน่าสงสารแต่เราก็ต้องไปทำเขาอยู่ดี
อืมกระทำชำเราใส่ซะ
เออวูฟข้อดีก็คือวูฟปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ทีมแบบปอดแหกอีกต่อไปแล้ว
อ่า
เออเป็นทีมที่ที่เล่นฟุตบอลอย่างสร้างสรรค์
อืม
แม้หลายๆอย่างจะน่าเห็นใจก็ตาม
อ่าอ่าเปลี่ยนโค้ชก่อนเปิดฤดูกาลงี้
นะครับอ่า เสียรูเบนเนเวสเสียมาเทอุสนูเนส
เออจริง
เสียราอูฮิเมเนสอะไรเงี้ยก็เอาเป็นว่าแค่ระวังวูฟเล่นบอลโด่งจากซาซาคาเลซิช
อ่า อืม
เป็นหลักก็พอซึ่งจุดนี้ลิเวอร์พูลมีความน่าเป็นห่วงตรงที่เรา เราเดาล่วงหน้าไว้ว่าฟันไดยังไงมันโดนแบนเพิ่มแง่ๆเลยเพราะว่าบอลโด่งมีปัญหาตั้งแต่เกมเจอวิลล่านะครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เจอลูกตั้งเตะวิลล่าเล่นบอลแรกได้ตลอด
ใช่
อันนี้เป็นจุดที่จะน่าเป็นห่วงในเกมเจอกับวูฟ
อ่า อืม
อืมให้ระวังตรงนี้แต่คิดว่าลิเวอร์พูลถ้าโชคไม่ร้ายเกินไปจากสภาพนักเตะในช่วงหลังเบรกทีมชาติเนี่ย
อืม
ลิเวอร์พูลจะจะบุกชนะได้อืม
อืม
สกอร์ สองหนึ่ง
อ่าเฉือนเฉือน
ต้องโดนของแท้ต้องโดนสักลูก
เออครั้งนี้แล้วผมคิดว่าโดนหรือไม่โดนนะเจอวิลล่า
อืม ก็เรื่องมึง
เออแต่นั้นวันนี้ผมว่า clean sheet
ครับ
เพราะว่าวูฟเนี่ยวันเจอเอเวอร์ตันเนี่ยนะ พอกันเลย
อืม
คือยิงทิ้งยิงขว้างถ้ามันไม่ได้ลูกนั้นน่ะโหม่งไม่เต็มหัวด้วยใช่ไหมนั้นผมมองว่าเกมลุกวูฟเนี่ยมันทำอะไรอลิสันเบเกอร์ไม่ได้หรอกโกผมนี่นะกระโดดเซฟมันลูกๆไม่ได้คุยโกเก่ง
อืม ไม่ได้คุยว่าหลังเหนียวเลย โกเหนียว
โกเก่งจังหวะหนึ่งต่อหนึ่งมาแล้วก็เวลาบอลโยนมานะกองหลังไม่ต้องเล่นโกรับนะกองหลังคือยืนเป็น
อืมอืม
prop โกเซฟหมด
อ๋อฮะ ครับผม
นะ ที่เหลือข้างหน้าเนี่ยต้องยิงสามลูกมันจะเป็นวันที่สบายๆ
อ๋อฮะ เยี่ยมเลย
สามศูนย์สำรองลงมาก็ยิงได้
สุดยอด อ่าฮะ
อ่ะสบายๆ
เยี่ยมเลย
มั่นใจ
โหคนฟังได้อะไรเยอะมากเลยสุดยอด